สวัสดีครับทุกคนผมเอ่อ Otaku Advisor จากช่อง Otaku Advisor นะครับอ่าวันนี้ก็จะมารีวิวของที่เพิ่งซื้อมาก็คือ น่าจะเป็นชุดพวกคอสเพย์อะไรอย่างเงี้ยนะก็คือสั่งมากล่องใหญ่มากเออและอันนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมด้วยถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะเดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆอ่านี่ก็เป็นคลิปแรกฝากให้กำลังใจกันด้วยอ่าก็ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาให้ดูกล่องก่อน อันนี้เป็นกล่องที่ผมสั่งซื้อมา โอ้อันใหญ่อะ <laughs> โคตรใหญ่ เออตามจริงก็สั่งของมาหลายอันแล้ว อืม แต่ว่า ก็ไม่ได้เอาออกมารีวิวสักที ก็เลย เนี่ย ก็เลยเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะ แต่ว่าแอบแอบแงะๆตรงนี้ไปแล้ว ก็ ก็นึกในใจว่า เออ มาทำคลิปรีวิวดีกว่า เออ ก็เลยเดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวว่าในกล่องเนี่ยมันคืออะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในกล่องนี้ มีอะไรบ้าง อ่ะ ไปดูกันเลย ไป ก็เดี๋ยวอันแรกเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ไอ้กล่องนี้ก่อน เดี๋ยวหากรรไกรก่อนกรรไกรอยู่ไหน เดี๋ยวเรามาเริ่มที่กล่องนี้ว่ากล่องนี้มันคืออะไร ผมก็ไม่รู้นะว่ากล่องแต่ละกล่องนี้มันคืออะไรกัน เออ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้กล่องพวกนี้มันคืออะไร เออ เดี๋ยวเปิดดูก่อน กล่องมาก็ดูสภาพดิ <laughs> มันคืออะไรวะ เดี๋ยวเปิดดูก่อน นี่นี่เขาจะแถมไอตัวอะไรนะ ไอไอที่ไอที่ใส่ผมอะ ไอที่ใส่ผม แล้วก็อะไรนะ อ่าวิก อันนี้เป็นวิกของโกโจซาโตรุ ได้เปลี่ยนเรื่องสักทีหลังจากที่เป็น อี ยู มานานดูหน้ากากข้างหลังดิ เป็น อี ยู มานานไหน เออลองเลย นี่เดี๋ยวลองเลยแกะ ลองให้ดูสดๆเลย นะทุกคน อันนี้แกะก่อนแกะแกะ เออ อาใส่โอ้กินกินกินของใหม่ ไม่ต้องแต่งนงแต่งหน้าอะไรทั้งนั้น อืม อืม ใส่อย่างเงี้ย โอ้ <laughs> เจ็บหัว อยากผมขาวมานานแล้ว โอ้ผมขาวแล้ววะ เทปะเทปะผมขาว อ่า ก็รีวิวผมก็จะเป็นอย่างนี้นะ เออ เท่ว่ะ เหมือน เหมือน เออนักร้องวงอะไรนะ โซโคนินารุอะที่เล่นดีดกีตาร์ เออ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไป เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปว่าคืออะไร ไปดูกัน ไป ของชิ้นนี้นะ อ่ะ ชิ้นต่อไปไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน เดี๋ยวเอากรรไกรเปิดก่อน ผมสั่งมาหลายชิ้นน่ะ แต่ไม่รู้ว่าของมันครบเปล่า เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ครบก็ เดี๋ยวไป จะแกะดูเลยแล้วกันว่าอันนี้คืออะไร อ่า รู้แล้วรู้แล้วเป็นอะไร เป็นแว่นเป็นแว่น แว่นโกโจที่สั่งไปนี่เอง โคตรเท่ นี่นะทุกคนแว่น เออ แว่นโกโจไว้ไปไหนอะเดี๋ยวแกะออกมาดูอ่ะ อ่า ก็ใส่มาอย่างดีอยู่นะ อ๋ออ๋อเราเอาออกอ่ะ นี่ เออ เดี๋ยวลองดูดิ โคตรเท่ เท่ป่ะทุกคน เฮ้ยจะใส่แว่นนี้แม่งมองเห็นแบบรอยรอยขีดข่วนใน ในหน้าจอโทรศัพท์เราเลยอะ เท่ว่ะ โกโจซาโตรุ กำลังเท่ ก็อันนี้ก็เป็นรีวิวแว่นโกโจซาโตรุนะทุกคน กับวิกแล้วก็แว่นเดี๋ยวเรามาดูของต่อไปดีกว่า เรารีวิวไปสองชิ้นแล้ว เออไปดูกัน ไปเป็นอันนี้ เป็นอันนี้แล้วกันนะทุกคน เออไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร น่าจะเป็นเสื้ออันเนี้ย เดี๋ยวเราแกะดูเลยดีกว่า เฮ้ย อันนี้เป็นเสื้อ My Hero Academy ใช่ปะ น่าจะใช่ เดี๋ยวผมซื้อมาสองตัว มันเป็นของน้องตัวหนึ่ง เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองใส่เลยดีกว่า เออ เดี๋ยวลองใส่ จะไม่ใช่ชุด เอ่อ ไอ้นี่ละ จะไม่ใช่นักเรียนสายเวทละ แต่จะเป็นนักเรียน My Hero Academy เอ้ย เดี๋ยวเราไปดูกันโกโจใส่ชุด My Hero Academy เฮ้ย ไป ไป ไปดูกัน มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เออ ยังยังไม่ได้เปลี่ยนกางเกง เสื้อมันก็จะเป็นประมาณนี้ เออ มันจะเป็นซิปรูดนะ อย่างนั้น เห็นนะ โคตรเท่กู โกโจ โกโจซาโตรุโรงเรียน ยู เอ เท่ว่ะ เท่ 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 อันนี้ก็เป็นกางเกงนะทุกคน เออ กางเกง ยู เอ ใส่แค่เสื้อพอแล้วมั้ง นะ ใส่แค่เสื้อพอ เออ อันนี้เป็นกางเกง เกง ยู เอ ผ้ามันก็ผ้ามันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ เออ ก็พอได้ อืม เดี๋ยวเรามาดูรีวิวอันต่อไปเลย หมดละ อ่า นี่ก็เป็นรีวิวเสื้อ ยู เอ นะทุกคน เออ กล้องมันเอียงๆป่าวะ โคตรเท่ อันนี้เป็นอะไรวะ ก็ผมฝากสั่งดาบซามูไรนะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนโอ้โห เนี่ยดาบไม้คอสเพลย์ก็ฝากผมสั่งได้ ผมมีข้างหลัง สามอัน นี่ทุกคนดู นี่โอ้โหโคตรเท่โกโจโกโจถือดาบ อ๋อเท่ปะเท่ปะ มันก็ยังมีเศษไม้ที่เขาทำอยู่เลยนะ ก็ซื้อมาก็ต้องเอามาปัดๆหน่อย ก็ถือว่างานดีอยู่ใช่ นี่เห็นนะอ๋อ ของใหม่ของใหม่ ใส่ก่อน เก็บ ใส่เวทเอ้ยยาวอยู่นะ อันนี้เป็นดาบสั้นยาวเท่าแขนผม แต่ถ้าเกิดเป็นดาบข้างหลังเนี่ยยาว ยาวเท่าขนาดของจริง เป็นดาบไม้ดาบคอสเพลย์นะ โอ้ เท่อะ โกโจสโต อันนี้เป็นของชิ้นสุดท้ายนะทุกคน เออที่ผมจะมารีวิววันนี้ ก็เดี๋ยวเปิดดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่ามันคืออะไรในนั้น อันนี้เป็นชุดเซ็ตแต่งตัวบาร์บี้นะทุกคน เออ ก็ได้อยู่ นี่นี่นี่ อันนี้เป็นชุดเซ็ตแต่งตัวบาร์บี้ทุกคน คนทุกคนคงจะเห็น เออ มันก้านใหญ่อยู่นะ มันเป็นเอ่อที่แขวนวิก ก็ฝากผมสั่งซื้อได้ อันนี้เป็นมันมีหวีเหล็กอยู่ด้วย ผมซื้อหวีเหล็กกับอะไรมาเนี่ย อ้าวมันให้หวีเหล็กมาสองอัน ผมสั่งอะไรไปกับอะไรวะ ผมสั่งหวีเหล็กไปสองอันเหรอ เออ งงเด้อ ใช่เหรอวะ หวีเหล็กเราสั่งไปสองอัน อ่ะช่างมันเถอะ อ่ะเราก็ได้มาสองอันนะ เดี๋ยวแกะมาประกอบให้ดู หวีเหล็กเนี่ยเราก็จะใช้อะพวกวิกคอสเพย์นะทุกคน เวลาเขาใช้เนี่ย ก็มันจะช่วยลดแรงไฟฟ้าสถิตนะ ตรงวิกอะ ถ้าเกิดเป็นวิกธรรมดามันจะมีไฟฟ้าสถิต แล้ววิกมันจะทำให้วิกผมผมวิกเนี่ยยุ่ง ถ้าเกิดเป็นอันนี้ธรรมดาแล้วมันจะหวีได้เลยนะ นะ มันหวีได้เลย เออเนี่ย อยากได้มานานแล้ว เนี่ยอยากได้มานานแล้ว
โอ้โห อยากได้มานานแล้วอันนี้
เออ ก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะ หวีมันก็เป็นหวีเหล็ก ที่เขาใช้กันนะ เวลาหวีวิกคอสเพย์อะไรเงี้ย เออ ก็จะใช้วิกอย่างนี้กัน อืม ผมเละเลยเนี่ย ไม่น่าใช้หวีนี่เลย อ่า นี่ทุกคน เป็นอย่างนี้นะ เออ เป็นอย่างนี้แหละ ก็เดี๋ยวมาแกะไอ้ตรงอันนี้ให้ดูเลยตรงนี้ ตัวนี้ให้ดู ตัวนี้ก็เป็นตัวใส่วิกนะ เออปกติซื้อมาอันใหญ่ ไม่อันใหญ่ขนาดนี้ อันนี้อันใหญ่ไปเลยเลย นี่เวลาใส่นะทุกคน เวลาเราใส่เราต้องใส่อย่างนี้ ใส่ยังไงวะ อ๋อ ใส่อย่างนี้ทุกคน นี่ ตอนแรกก็จะซื้อแบบที่เป็นหัวคนมาละ แต่ว่า กลัวกลัว กลัวหัวมัน กลัวหัวมันขยับได้ตอนกลางคืน เออ เลยไม่ซื้อ นี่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 มันจะเป็นอย่างนี้ ประกอบมาแล้วก็จะได้เป็น เป็นอย่างนี้ เออ เราวิกโกโจมาแขวนดูดีกว่า เออ มาลองแขวนซิ พอเวลาใส่ก็ใส่อย่างนี้นะทุกคน นะ ที่ใส่ อืม ก็ ก็หมดละ รีวิว ก็เป็นการรีวิวเพียงเท่านี้นะทุกคน ก็ ถ้าเกิดใคร ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ก็คลิปหน้าก็มาดูด้วยนะครับ เอ่อ ก็ไม่มีอะไรแล้ว หมดละ หมดรีวิวละ เดี๋ยวไปตัดคลิปให้สั้น อืม แล้วจะพูดทำไมไปตัดคลิปให้สั้น เออ อืม ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไร เราติดตามกันนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันครับ